สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรม957สัมผัสนะครับวันนี้เราจะมาทำนายดวงโชคลาภนะครับวันที่ 17 มกรานะครับ 2566 นะครับท่านใดจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับใน วันที่ 16 นี้ไอ้17 นี้นะครับผม นะครับเราทำการเปิดไพ่ให้นะครับ <coughs> ทำการเลือกนะครับ เราจะเลือกนะครับวันอาทิตย์ นะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์ นะครับ วันอังคารนะครับผม นะครับผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์เลยนะครับวันอาทิตย์นะครับอ๋อวันอาทิตย์จะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับก็ขอให้ท่านไปขอพรกับพญานาคราชหรือ องค์เทพ นะครับ จะมีโชคมีลาภนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับของปู่พญานาคราชนะครับหรือ ท้าวทัตตรสนะครับ หรือว่าองค์ พระพญาปุริศาสตร์นะครับ หรือองค์เทพท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านจะมีโชคมีลาภวันอาทิตย์นะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีเงินมีทองมีโชคมีลาภมี ธุรกิจของท่านจะดีครับ ทำอะไรก็ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ขอให้ท่านสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญนะครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทำอะไรได้แล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ท่าน ไปถวายของหรือทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปขอมานะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโชคมีลาภนะครับช่วงนี้ ทำอะไรก็ดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับผม ต่อผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับวันจันทร์นี่ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับแต่ยังมีเรื่องความรักความห่วงหาอาทรนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องความรักนะครับอาจจะถูกคนรักหักหลังหรืออาจจะถูกคนรักที่ มีมือที่สามนะครับช่วงความรักนี้ก็คืออย่าหลงรักเขาข้างเดียวนะครับไม่งั้นเราจะลำบากลำบนเหมือนกับว่าเราไป รักเขาข้างเดียวนะครับทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะครับผลสุดท้ายความผิดหวังก็มาตกอยู่ที่เรานะครับทำให้เรา อกหักสมผิดหวังนะครับช่วงนี้การงานการเงินเรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับจะลงทุนหรือจะทำธุรกิจต่างๆนะครับ ก็ให้ต้องระมัดระวังนะครับเหมือน ท้าวทศกัณฐ์ออกรบก็หมายถึงว่าถ้าจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือท่านเองตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ รบครั้งนี้อาจจะแพ้ก็ได้นะครับหรืออาจจะชนะก็ได้ไม่มีใครเห็นแต่ใบสุดท้ายนี่คือพระอภัยมณีนะครับกับผีเสื้อหมายถึงว่าหอยหาความรักหอยหาความต้องการหอยหาธุรกิจต่างๆนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้น ท่านจะลงทุนอะไรไปแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับวันจันทร์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอปู่เวสสุวรรณนะครับหรือองค์พระเจ้าตากก็ได้นะครับผม นะครับให้ท่านช่วยดลจิตดลใจให้ธุรกิจท่านราบรื่นนะครับช่วงนี้นะครับผม ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับอังคาร ราหูกับกุมารทองนะครับเห็นได้ชัดเจนว่าคนวันอังคารจะมีโชคมีลาภนะครับจะมีเงินมีทองนะครับช่วงนี้ ผ่านมาอาจจะถูกบดบังเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแต่ช่วงนี้ดวงท่านเปิดแล้วนะครับด้วยกุมารนะครับก็ขอไม่ต้องบอกกันนะครับกุมารตาไข่กุมารตามวัดต่างๆนะครับ ที่ท่านสามารถไปได้หรือไปกราบไหว้ท่านจะมีโชคมีลาภนะครับหรือท่านจะเสี่ยงเลขตามในใบไพ่นี้ก็ได้ช่วงนี้นะครับคนวันอังคารนะครับจะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำนะครับธุรกิจของท่านก็จะดีนะครับก็ขอให้ท่านไหว้ทำบุญสวดมนต์ ทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านมีอยู่นะครับ ดูแลนะครับพระในบ้านดูแล คนรอบข้างให้ดีแล้วท่านจะดีนะครับผลบุญที่ท่านกำลังทำมานี้จะส่งผลให้ท่าน ได้สิ่งที่ท่านหวังนะครับ เห็นไหมครับถือกุมารถือทองถือเงินถือถุงเงินนะครับ <coughs> จะดีนะครับก็ บอกแล้วนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกุมารนะครับไปขอท่านนะครับ ต่อด้วยคนที่เกิดวันพุธนะครับ พุธพฤหัสนะครับผมจับให้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาทำนายทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจับก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมทำนายให้นะครับ ตามวันต่างๆเลยนะครับ โอเคได้แล้วนะครับคนที่เกิดวันพุธนะครับวันพุธเป็นยังไงบ้างครับโอ้วันพุธเป็นขงเบ้งเลยครับ อันนี้เป็นพญาอินทร์โอ้ก่อนหน้านี้นะครับท่านดีนะครับซื่อตรงมาตลอดกับการงานการเงินของท่านทำธุรกิจต่างๆของท่านดีนะครับช่วงนี้พระสุรินราหู <coughs> พระอสุรินราหูนะครับ หมายถึงว่าท่านกำลังทำสิ่งใดนะครับอย่างมงายอย่าหลงเชื่ออย่าหลงเชื่อในสิ่งที่เขามาให้ท่านชักจูงให้ท่านไปลงทุนอาจจะทำให้ท่านผิดหวัง ไม่มีเงินมีทองนะครับอาจจะทำให้โชคลาภท่านจะหดหายไปได้นะครับช่วงนี้เสี่ยงดวงได้นะครับแต่เสี่ยงดวงได้น้อยๆนะครับอย่าไปเสี่ยงเยอะนะครับ สิ่งที่ท่านจะไปขอพรก็คือเนี่ยครับไปขอองค์เทพนะครับเทพกวนอูเทพกวนอูพระแม่กวนอิมหรือหวังต้าเซียนนะครับหรือจี้กงนะครับ ที่ท่านจะไปขอนะครับก็ขอให้ท่านปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าธุรกิจของท่านให้ราบรื่นนะครับช่วงนี้การลงทุนของท่านมีความเสี่ยงนะครับค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปหลงงมงายไม่งั้นท่านจะหมดเนื้อหมดตัวได้นะครับผมคนที่เกิดวัน พุธนะครับ ต่อผู้ที่เกิดวันพฤหัสเลยนะครับวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัส โอ้ วันพฤหัสก็ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับวันพฤหัสยังไม่มีโชคมีลาภนะครับขอให้ท่าน อดทนไปก่อนนะครับ ก็สะสมบุญไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปไหว้คือองค์พระพิฆเนศหรือพระแม่อุมานะครับท่านจะให้โชคให้ลาภนะครับ พยา นะครับหรือท่านจะเอา เลขในนี้ไปเสี่ยงก็ได้นะครับเสี่ยงตามดวงนะครับน้อยๆนะครับได้อาจจะเป็นบางคนนะครับเป็นแนวทางนะครับการอ่านทำนายดวงนะครับมันเป็นแค่แนวทางนะครับไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับตาม วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ในช่วงนี้นะครับคือคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับยังไม่มีโชคมีลาภนะครับการงานของท่านอาจจะต้อง เขาเรียกต้องติดสอยห้อยตามหรือต้องติดตามงานประสานงานนะครับถึงจะทำประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้ระวังความผิดพลาดนะครับเกิดขึ้น นะครับระหว่างที่ท่านทำงานนะครับเช็คให้ดีนะครับ สุขภาพร่างกายก็ต้องให้พร้อมนะครับพร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะลุยนะครับอาจจะทำให้ท่านผ่านอุปสรรคพวกนี้ไปได้นะครับผม วันพฤหัสนะครับยังไม่มีโชคมีลาภนะครับ ต่อด้วยคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ วันศุกร์เป็น ปกตินี่เป็นใบครูนะครับพระพิเภกนะครับอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะครับวิรุณปักษาเดี๋ยวผมหยิบให้ใหม่นะครับผมลืมมาออก อ๋อผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับยังไม่มีเงินมีทองนะครับเป็นพระพิเภกก็หมายถึงว่าครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คืออยู่ที่ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะมีโชคมีลาภก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวท่านหรือที่ท่านกราบไหว้บูชาอยู่นะครับ อาจจะทำให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับช่วงนี้การทำอะไรก็ให้มีสติสมัติยะนะครับสติปัญญาก่อนจะลงทุนหรือการ จะลงทุนสิ่งต่างๆนะครับช่วงนี้ความรักระวังเรื่องความรักมือที่3ด้วยนะครับอาจจะทำให้ท่านทุกข์ใจ มีความทุกข์ใจมีความ ลำบากใจนะครับหรือธุรกิจของท่านอาจจะ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่เป็นไปตามสมหวังนะครับ ขอพรจากองค์พระ วิรูปักษ์นะครับหรือ ปู่พญานาคกึ่งยักษ์นะครับเป็นวิรูปักษ์นะครับ ก็ไปขอพรกับท่านนะครับท่านจะให้โชคให้ลาภนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับครูบาอาจารย์นะครับก็คือ ต่อไปคนที่เกิดวันเสาร์นะครับวันสุดท้ายนะครับของประจำสัปดาห์นะครับผม วันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับได้เทพธิดาพระจันทร์กับเทพอังคารนะครับผม เทพคือดาวเนี่ยเป็นดาวจันทร์นะครับเรื่องความรัก อาจจะต้องมีเขาเรียกความเหงาเปล่าเปลี่ยวดวงใจมากนะครับช่วงนี้ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ เทพอังคารก็ต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันไปอยู่ก่อนนะครับ นะครับยังมีอุปสรรคต่างๆมากมายกับท่านอยู่นะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ช่วงนี้วันเสาร์ ไปไหว้ แม่กวนอิมหรือ แม่ตะเคียนนะครับไปขอพรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับเทพมังคารนะครับ ช่วงนี้ต้องสู้ครับต้องสู้อีกสักระยะหนึ่งนะครับระวังนะครับมีปากเสียงระวังมีปากเสียงหรือว่าคำพูดคำจาหรือทะเลาะวิวาทกับ คนรอบข้างคนรอบกายหรือเพื่อนร่วมงานได้นะครับหรือธุรกิจต่างๆนะครับควรใช้สติปัญญามากกว่าใช้อารมณ์นะครับไม่งั้นท่านจะลำบากนะครับ โอเคนะครับวันเสาร์นะครับขอพรกับ พ่อแม่กวนอิม หรือ นางไม้นะครับแม่ตะเคียนนางไม้อะไรพวกนี้นะครับขอพรจากท่านนะครับ เพื่อท่านจะให้โชคให้ลาภนะครับ ครบแล้วนะครับผู้ที่เกิดทั้ง7วันนะครับอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรม95จิตสัมผัสด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ